ยังไงอย่างนั้น
เพิ่นได้น้อยเด้
เออ เพิ่นได้น้อย ได้ฮอดสามหน่วย
ม้วนเลยเด้
อ๋อ
ม้วนหนึ่งมันจะเป็น
สองคนเขาเจ้ามา ซื้อหยังมาถวาย ซื้อเช้าน่ะ ซื้อแล้วเขาเจ้าก็มา ไปอีกมามื้อละสองลำพุ่น
30 ปี
มานั่นก็มาขายอันนั้นน่ะ ของอันนั้นห้อง ของดินห้อง
เป็นเม็ดซื้อแล้ว
บ้านก็ซื้อ 60 บาท มื้อก่อนก็ไปซื้อ 75 บาท ซื้อสูงก็นั่ง
ได้ทุนเหรอเจ้า
มาหลายดอก
เพื่อนน้อยแล้ว กบเต็มต้น
เจ้าเลยเปลี่ยน
เต็มนี่ตัวกบตัวนึงขาหนึ่งเขาบ่ได้ ขาหนึ่งเขาบ่ได้
ผู้ใดมาขอเพิ่นก็ได้ไปทุกคนมาเรื่อยๆ อยู่นี่ล่ะ
แม่ว่าพี่ผมหา
ใส่ได้สอยอยู่
ทุกมื้อมันขึ้นตี 1 อยู่ผู้เดียว หมดหมู่ลูกหลานก็นอนเฉย
ยุ่งหลายบ่
มีโชคมีลาภทุกผู้ทุกคนล่ะมานี่เด้
ง่ายหมด
เก็บไว้กันนอนนำเด้ เก็บไว้นอนนำ
บ่แพงดอกปู่ย่า
ครับ
เนี่ยเด้
ครับ ปัจจัยที่พี่น้องบริจาคก็ส่วนหนึ่งก็นำไปถวายวัดนำ
ครับ ถวายวัดนำ แล้วก็ถวายพระพุทธรูป เฮ็ดพระพุทธรูปนำเพิ่น สร้างนำเพิ่นพุ่นละ อำเภอเปือยน้อยพุ่น
ครับ
แล้วก็มาเฮ็ดนี่ล่ะศาลาหม่องอยู่
ศาลาหม่องอยู่หม่องพักสำหรับพี่น้อง ครับ ที่แวะมานี่เนาะ
ครับ
มากราบไหว้ สิได้มีหม่องพักหม่องเซา
ครับ แล้วก็มีหม่องไปเป็นปู่ย่านี่ล่ะ
นี่แหละครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดศาลาอยู่นะครับ ก็มีผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภจากหม่องนี้นะครับ ก็มาบริจาคหลังคาก็มีนะครับ ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบนอกเนาะครับ บรรยากาศรอบนอก มีร้านค้าร้านขายขนมนมเนยนะครับ ลูกชิ้นหมดไป
อ๋อ ยังอยู่ค่ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ นี่คือไฟโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ พี่น้องมีโชค อยากสิซอยเพิ่นติดหลอดไฟกันนี่แหละครับ หลอดไฟ เฮาสิได้แสงสว่างนะครับ ครับ อยู่กับน้าใบ้อีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ลาวสิให้ตัวใดน้อพี่น้อง มื้อนี้น้าใบ้ นี่ครับ แม่มาเบิ่งเลขนำเพิ่นนี่บัดนี้ ว่าเพิ่นถืกเด้นี่
เบิ่งนำแน่
ครับ น้าใบ้ลาวให้ 88 กับ 77 แม่นบ่ เนาะ นี่ครับ นี่บ่ เห็นอยู่นี่บ่ นี่ครับ ลาวว่าเห็นอยู่ใบไม้ นี่ครับ เดี๋ยวอวยไปจั่งซี้ เออ เดี๋ยวเด้อ นี่ครับ ตัวเลขจากน้าใบ้ครับ กะลองเบิ่งครับ เป็นแนวทาง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ แต่ว่างวดว่าหันเพิ่น ว่าหันถืก 38 ครับ
มานี่ 88
แน่นอนบ่นี่ แน่นอนเลยเนาะ ครับ
อุ้ย ยกโป้
ครับ
ยกโป้
ยกโป้เลย ยกโป้เลย
มานี่ 88 กับหยังก็
77 88 กับ 77 ครับ
ว้าว 88
เอาพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันเนาะครับ พอได้เป็นแนวทาง พอได้เสี่ยงโชคเนาะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศในมื้อนี้กัน ตัวใดล่ะ บักหล่าเห็นตัวใด เห็นตัวใด
พ่อ พ่อ
ครับ ไหน หลาเห็น
ตัวใด
88 77 ว่าซั่นครับ
สามตัวตัว
ใส่ใส่ น้าใบ้ เอามือมาใส่นี่มันกันน่ะ 8877 แม่นบ่
แม่นจ้ะ
8877 เนาะครับ น้าใบ้
แล้วก็แปดกับเจ็ด
เอามือมาใส่นี่มันกันน่ะ น้าใบ้นี่ น้าใบ้ มือ นี่ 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 เออ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ใบไม้เนาะครับ ใบพันซาดสีทอง 8877 เนาะครับ อันนี้คือน้าใบ้นะครับเนี่ย พี่น้องคุณผู้ชมผู้ใดอยากตามตัวเลขนำเพิ่นก็ตามได้ เป็นแนวทางครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ แนวทางสำหรับการเสี่ยงโชค 8877 ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่น้าใบ้เล่าว่าเราเห็นเนาะครับ อยู่ใบไม้นี่ล่ะ เดี๋ยวสิพาไปส่อง บรรยากาศในมื้อนี้ก็พี่น้องทยอยมาเรื่อยๆ ครับ มาแต่ไสบักหล่า มาแต่ไสมื้อนี้ บ้านใดน้อบักหล่านี่
บ้านหนองแต้ค่ะ
ครับ แกดำนี่บ่แม่
จ้า หนองแต้แกดำนี่ล่ะ
ครับ หมานบ่น้อ
เพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมาเนาะ
ผมก็มาเสียเดียวตอนนี้แหละ
ครับ
ดูซื่อๆ นะยักษ์ว่า
นี่แหละครับ ผู้ใดมาเพิ่นก็มาส่องใบไม้จังซี่แหละเนาะครับ ต่างคนก็ต่างเห็นแล้วแต่ดวงไผดวงมันคือว่า
แม่น ก็โชคไผโชคมัน
ครับ นี่ครับ
เห็นเป็นเลข 3 จะเรียนเป็นเลข 3 อันนี้เลข อันนี้ 88 อันนี้ 8 อันนี้จะเห็นเป็นเลข 3 นะคะ แต่ถ้าผู้ใดมีโชค จักบ่เห็นคือกันดอก
แต่ว่าอันน้าใบ้เนาะครับ เพิ่นเห็น 88
77
กับ 77 8877 เนาะครับ นี่อยู่หม่องนี้ล่ะ 8877 นะครับ
จ้ะ
พี่น้องคุณผู้ชมก็ตามได้ครับ ตัวเลขจากน้าใบ้นะครับ มาเลยแม่ มาโลด
ทุ่นลอยน้ำ น้ำลอยทุ่น ไม่เอาเลย
จักตัวใดแม่ มาเบิ่งนำกันเอา
ลงมาเร็วไปแล้ว